รู้สึกลำบากใจไหมฮะที่บอกว่าโอ้โหพอจะต้องสอบไอ้พวกกฎหมายอาญาเนี่ยเราจะต้องมานั่งท่องโทษนะฮะโอ้ยพี่ครับพี่ครับต้องนั่งท่องโทษหรือเปล่านะคือผมจะบอกว่าจากแนวข้อสอบกพ.ที่ออกมานะครับเขาไม่ได้เขาออกเรื่องถามเกี่ยวกับโทษจริงแต่ในการเตรียมตัวสอบเนี่ยไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องท่องโทษให้ได้เพราะเนี่ยดูดิเนี่ยผมปริ้นออกมาของจริงหลายๆมาตรามันไม่มีทางจำโทษได้นะครับวิธีการทำข้อสอบกพ.เรื่องของกฎหมายอาญาถ้ามันออกเกี่ยวกับโทษนะครับแล้วจะทำข้อสอบให้ได้นะให้จับไปที่จุดเด่นครับนะจุดเด่นทำยังไงเนี่ยผมอ่านขีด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 ผมจับจุดเด่นวิเคราะห์ออกมาได้แบบนี้ลองดูนะ ฟื้ แต่ละมาตรานะครับ ไม่ต้องงงนะ ว่าตกลงแล้วมันคืออะไรวะไอ้ที่ผมเขียนอ่ะผมสรุปให้ในกระดาษสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ วิเคราะห์แบบนี้จุดเด่นของตัวมาตราต่างๆในกฎหมายอาญาที่ปรากฏนะครับ มันจะมีโทษหนักสุดโทษเบาสุดโทษเด่นสุดแล้วเดี๋ยวสุดท้ายผมจะให้เทคนิคการจำโทษเมฟด้วยเมฟขิงขิงนะครับคืออะไรอ่ะดูอย่างนี้ก่อนนะหนักสุดก่อนหนักสุดมันจะมีอยู่2มาตราคือ40 148 149นะครับก็คือเรื่องของการข่มขืนใจเป็นเจ้าพนักงานข่มขืนใจหรือจูงใจผู้อื่นนะครับนี่อันนี้โดยมิชอบนะฮะโดยที่ให้บุคคลใดมอบให้หรือว่าหาทรัพย์สินมาให้คือเวลาคุณไปท่องเนี่ยคุณก็ต้องท่องแยกเป็นองค์ประกอบอย่างเงี้ย1 2 3นะฮะก็ลองดูในรายละเอียดในช่อง YouTube ผมก็ได้นะครับก็มีการติวทั้ง ทุกมาตราเอาไว้แบบเต็มๆนะครับทีนี้เวลาอยากจะมารู้ว่าให้โทษไหนมันน่าจะออกข้อสอบอ่ะจุดเด่นเนี่ยโทษหนักสุดจะมี148 149 149คือเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับนะฮะ เนี่ยนะก็คือเห็นไหมโทษสูงสุดคืออะไรนะมีดาบฟ้าฟื้นของขุนแผนด้วยคือประหารชีวิตมันจะมีโทษประหารชีวิตซึ่งข้อสอบมันเคยออกมาแล้วในปีที่ผ่านมาปี63นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ต่อให้จำไม่ได้นะวิธีการเอาตัวรอดก็คือรู้สึกมันออกสมมุติอย่างเงี้ยนะช้อยอื่นมันจะเป็นช้อยที่ความเร็วดูไม่ได้เร็วมากอย่างเงี้ยคุณก็พอจะเดาได้ว่าโทษข้อไหนประหารชีวิตก็ต้องเป็นโทษที่หนักหน่วงที่สุดนะแต่ถ้าไม่อยากจะเดานะครับก็ อ่านไอ้ตัวกฎหมายตัวเนี้ย2อันนี้นะครับนี่คือโทษหนักสุดนี่คือจุดเด่นของมันซึ่งมันออกข้อสอบมาแล้วแต่ที่ยังไม่ออกข้อสอบแล้วมันน่าสนใจคือโทษเบาสุดนะหลายคนอ่านไปอ่านมาลืมว่าโทษเบาสุดคือมาตราไหนมันอยู่ในมาตรา 165 นะครับเป็นความผิดฐานป้องกันขัดขวางคือตัวเองเนี่ยมีหน้าที่จะต้องทำให้งานบางอย่างมันบรรลุผลตามคำสั่งหรือตามกฎหมายแต่ก็เสือกมาป้องกันขัดขวางงานอันนั้นของตัวเองซะเองเนี่ยฮะก็ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันขัดขวางมิให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับโทษของมันที่ต่ำสุดคืออะไรครับจำคุกแค่1ปีปรับไม่เกิน 2,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะจะเป็นโทษที่ดูย่อมเยาที่สุดในบรรดาทั้งหมดนะครับตั้งแต่มาตราแรกจนถึงมาตราสุดท้าย นะฮะอันนี้ก็ฝากเอาไปแล้วก็เอาไปอ่านเอาไปจำ วิเคราะห์ว่าโทษเด่นที่สุดคืออะไรโทษเด่นที่สุดอันนี้ออกข้อสอบแล้วนะครับโทษเด่นที่สุดนะในปีที่แล้วเหมือนกันแต่อาจจะภาคเช้าคนละภาคภาคเช้าภาคบ่าย มันจะมีอยู่มาตราเดียวเท่านั้นที่มีเหตุเพิ่มโทษ นั่นก็คือมาตราสุดท้าย166นะครับคือละทิ้งงานหรือว่าหยุดงานนะครับคือถ้าโดยปกติทิ้งงานหรือหยุดงานเนี่ยนะก็จะมีโทษเท่านี้5 ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาททั้งจำทั้งปรับแต่ว่าถ้าทำเพื่อเปลี่ยนแปลงกฎหมายแผ่นดินก่อม็อบอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าข่มขู่รัฐบาลนะครับข่มขู่ประชาชนอะไรแบบนี้ก็แทนที่จะรับโทษ5 ปีนะครับมันก็จะเพิ่มมาไม่เกิน10 ปีปรับไม่เกิน 20,000 ก็เพิ่มจาก 10,000 มาปรับไม่เกิน 20,000 อย่างเงี้ยนะจะเป็นมาตราเดียวที่มีเหตุเพิ่มโทษซึ่งออกข้อสอบไปแล้วก็คิดว่าน่าจะตกไปไม่ได้น่าสนใจแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ออกข้อสอบแล้วผมวิเคราะห์ว่าน่าสนใจแล้วมันจำยากแต่ถ้าคุณมีเทคนิคจำแบบเมฟๆคุณจะจำได้นะครับคือมันจะมีอยู่หลายมาตราด้วยกันจากที่ผมทำสถิติเนี่ยที่มันมี โทษจำคุกตลอดชีวิตทีนี้มันมีหลักการจำยังไงเนี่ยเห็นไหมมีต้องหลายมาตรามันจะมีหลักการจำยังไงวะใครจะไปจำได้มาตราไหนบ้างนะครับหลักง่ายๆคือคุณจะต้องจำองค์ประกอบของมันได้ก่อนนะกฎหมายทั้งหมดเนี่ยซึ่งตอนผมติวเต็มๆใน YouTube ผมก็บอกแล้วนะครับเรื่องขององค์ประกอบต่างๆนะทีนี้ข้อสังเกตนะครับคือข้อที่มันจำคุกตลอดชีวิตมันจะมีคำ wording อย่างเงี้ยครับในองค์ประกอบกฎหมายของมันจะมีคำว่าโดยทุจริต ยกเว้นมาตรา157เดี๋ยวค่อยไปดูกันโดยมิชอบยกเว้นมาตรา157นะครับ โดยเห็นแก่จุดๆๆเนี่ยถ้ามีอีคำพวกนี้ครับมันจะจำคุกตลอดชีวิต นะถ้ามีอีคำพวกนี้มันจะจำคุกตลอดชีวิตนะครับลองไปดูกันเนี่ย ดูมาตรานี้ก่อนนะมันมีอะไรวะโดยทุจริตถูกไหมเนี่ยจำคุกตลอดชีวิตมาตรานี้นะครับโดยมิชอบจำคุกตลอดชีวิตมาตรานี้ โดยมิชอบเห็นไหมจำคุกตลอดชีวิตนะครับมาตรานี้โดยเห็นแก่ทรัพย์สินเนี่ยโดยเห็นแก่นะครับก็จำคุกตลอดชีวิตนะครับมาตรานี้โดยทุจริตนะครับก็อะไรวะจำคุกตลอดชีวิตนะฮะมาตรานี้อ่านไปอ่านมาไม่มีไอ้โดยแบบเมื่อกี้นะครับมาตรานี้อ่านไปอ่านมาไม่มีอีโดยแบบเมื่อกี้ก็ไม่มีโทษจำคุกตลอดชีวิตมาตรานี้มีโดยทุจริตเห็นไหมจำคุกตลอดชีวิตมาตรานี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดยทุจริตนะครับจำคุกตลอดชีวิตมาตรานี้ตึ๊ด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 โดยทุจริตนะฮะก็จำคุกตลอดชีวิตอ้าวมาดูแม่งให้หมดเลยนะครับยกเว้น157 157มันมีทั้งโดยมิชอบนะแล้วก็มีทั้งโดยทุจริตแต่ไม่มีจำคุกตลอดชีวิตก็คือยกเว้นไว้มาตราเดียวแต่ว่าง่ายเพราะว่า157เป็นมาตราที่ใช้กันเอิกกระเลิกบ่อยที่สุดคุณดูข่าวเนี่ยนักการเมืองเวลาเล่นงานกันข้าราชการนะพวกหัวหน้างานคุณเนี่ยที่เป็นข้าราชการที่กลัวๆจะกลัว157มันเป็นมาตราที่ใช้บ่อยสุดแล้วนะครับก็คือปฏิบัติหน้าที่มิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริตนะซึ่งมันจำง่ายนะครับมันเป็นอันเดียวที่มีคำว่าโดยมิชอบและโดยทุจริตแล้วมันไม่มี โทษจำคุกตลอดชีวิตนอกจากนั้นอย่างอันเนี้ยอ่านไปอ่านมาไม่มีโดยเมื่อกี้ก็ไม่มีโทษจำคุกตลอดชีวิตอันนี้อ่านไปอ่านมาไม่มี นะอันนี้อ่านไปอ่านมาไม่มีอันนี้อ่านไปอ่านมาไม่มีอันนี้อ่านไปอ่านมาไม่มี สแกนเร็วๆเลยฮะอันนี้ปึ๊บปึ๊บไม่มีไม่มีนะครับอันนี้ ไม่มีเพราะฉะนั้นโดยเทคนิคเนี่ยคือยกเว้น157เอาไว้157เนี่ยจำไว้เลยว่ามีคำว่าโดยทุจริตหรือโดยมิชอบแต่ไม่ต้องจำคุกตลอดชีวิตนะแต่ว่าถ้ามาตราอื่นๆนะครับที่มันมี โดยทุจริตโดยมิชอบหรือโดยเห็นแก่ ฟันธงไว้เลยว่ามันจะมีโทษจำคุกตลอดชีวิตสมมุติถ้าข้อสอบเขาออกว่านะข้อใดมีโทษจำคุกตลอดชีวิตนะครับคุณก็ดูตัวเลือกเขาก็จะเป็นช้อยเป็นตัวเลือกมาให้เป็นเจ้าพนักงานทำโน่นทำนี่ถ้าเจอคำว่าโดยทุจริตแล้วไม่ใช่157นะคุณตอบไปเลยว่าใช่นะข้อนั้นแหละหรือว่าโดยมิชอบหรือว่าโดยเห็นแก่ทรัพย์สินอย่างเงี้ยก็ตอบไปเลยว่าข้อนั้นแหละคือโทษจำคุกตลอดชีวิตก็ระวัง157ไว้มาตราเดียวนะผมเชื่อว่า นอกเหนือจากนี้มันออกยากแล้วเพราะว่าถ้าออกเนี่ยผมจะบอกว่าตอนผมเรียนเนติบัณฑิตจนจบจนไปสอบผู้พิพากษาสอบอัยการ ผมก็ไม่เคยท่องจำข้อสอบก็ไม่เคยออกเรื่องโทษมาว่าแบบโทษเท่าไหร่เท่าไหร่กพ.ที่ออกมาผมวิเคราะห์ว่าเขาก็ไม่ได้ออกมาแบบต้องการให้นักเรียนท่องจำเขาต้องการออกมาให้วิเคราะห์จุดเด่นเฉยๆนะฮะอะไรหนักสุดอะไรเบาสุดอะไรเด่นสุดแล้วก็ไอ้โทษจำคุกมันมีวิธีสังเกตยังไงซึ่งผมว่าคลิปนี้เราอยู่กันแค่ไม่ถึง10นาทีแต่ว่าผมโฟกัสในจุดสำคัญสำคัญให้หมดแล้วนะเหลือแต่การบ้านที่คุณจะไปใน YouTube ผมก็มีสอนรายละเอียดตัวนี้แล้วนะครับแล้วก็ไปอ่านไอ้ตัวกฎหมายฉบับเต็มทำยังไงให้จำองค์ประกอบของมันได้เนี่ยเท่านี้ผมว่าเอาคะแนนวิชากฎหมายอาญาได้แล้วครับนะขออวยพรให้ทุกคนนะสู้ๆนะเราจะต้องเจอศึกหนักทั้งท้องถิ่นทั้งกพ.นะครับก็ตั้งสติให้ดีนะครับ เอาใจช่วยทุกคนให้สอบผ่านทั้งท้องถิ่นและกพ.ครับ